สวัสดีครับผมครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างคาน beam โดยจะมีเทคนิคให้หรือว่าเป็น trick tip and trick นะครับให้สิบข้อนะครับเอามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับหวังว่าทั้งสิบข้อนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถโมเดลคานนะครับได้ได้เก่งแล้วก็ได้ดียิ่งขึ้นใน Revit จะเริ่มจากตัว Architectural Template trick ข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องค่า Z หรือค่า Z ครับค่า Z justification เมื่อสถาปนิกนะครับเขาเริ่มที่อยากวาดคานลงไปด้วยนะครับ อยากวาดคานครับลองวาดวาดปุ๊บแต่พอวาดปุ๊บนะครับ ลงไปใน template ของ Architect สิ่งที่เห็นก็คือมันจะได้ warning แบบนี้ครับเขาจะเตือนว่าเราวาดไปแล้วก็จริงแต่มันมองไม่เห็นใน floor plan เพราะว่าอะไรนะครับผมจะลองตัด section ดูนะครับ นี่ไงคานของผมนะครับคานคานของผมมีอยู่นะครับ มีอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แต่ว่าทำไมมองไม่เห็นที่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่ใหม่ เพราะคนที่ใช้ template Architect นะครับ ผมพิมพ์ บี อาร์ เพื่อเปิด view range ขึ้นมาครับ เนื่องจาก beam ของเรานะครับ ต่ำกว่าค่า view range นะครับ ก็คือในโซนที่หกนะครับ view depth นั้นสมมติว่าผมจะกดลงไปอีกเมตรนะครับ apply ก็จะเห็น beam แล้วนะครับนี่เองถึงเป็นสาเหตุว่าบางทีเริ่มด้วยด้วย Architect วาดคานทำไมมองไม่เห็นคานครับอ่ะมาดูเรื่อง Z justification ต่อนิดนึงนะครับ เมื่อคลิกดูที่คานนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีค่า Z justification ตัวนี้โดนปรับเป็น top นะครับ ก็จะมี option ให้ปรับเป็น origin center หรือว่า bottom นะครับ bottom นี้นะครับความแตกต่าง ก็เอาเป็น top เดี๋ยวเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องข้อที่สองครับ เป็นเรื่องของ cut length cut length เมื่อเราดูในแปลนเนี่ยนะครับคานของเรานะครับ ก็จะมีตัวให้ปรับได้อยู่สองสองตัวนั่นก็คือตัวที่เป็น node สี node วงกลมนะครับ แล้วก็ตัวตัวสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ แตกต่างกันก็เดี๋ยวผมจะลอง drag ดูก่อนนะครับ drag ความยาวก็คือคลิกที่ node นะครับ แต่เมื่อผม drag ความยาวที่เจ้าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ สามารถทำได้เหมือนกันแล้ว ทั้งสองอันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ จะลองตอนนี้ผมจะลองปรับความยาวด้วยเจ้าสัญลักษณ์สามเหลี่ยม วัดความยาว ห้าแปดหกเก้านะครับ ห้าแปดหกเก้า แต่ว่าความยาวจาก node ถึง node เป็น หก นะครับ แล้วลองดูที่ช่อง property นะครับ จะเห็นว่าค่า cut length นะครับ จะตรงกับค่าเขาเรียก physical geometry จริงๆนะครับ ก็คือเอาไปตัดจริงครับ ที่เท่านี้ ห้าแปดหกเก้า ส่วนความยาวเต็มนะครับ length เนี่ย ก็เกิดคำถามต่อมาอีกว่า แล้วทำไมถึงต้องมีทั้งสองอันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น node ที่เอาไว้เชื่อมต่อในเชิงวิเคราะห์โครงสร้าง เปิด analytical เป็นเป็น node ของของวิศวกรโครงสร้างเขานะครับ เราเป็นถ้าเป็นสถาปนิกก็อาจจะปิด analytical ไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสถาปนิกก็อาจจะโฟกัสแค่เจ้าตัว drag node สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นในอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เราใส่เสาไปเห็นไหมฮะสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอยู่ที่หนึ่ง node อยู่ที่หนึ่งครับทำให้ cut length เนี่ยอ้างอิงจาก physical geometry ของคานเท่านั้นเราจะ drag ก็จะได้ความยาว cut length นะครับ ที่ถูกต้องใช้ในการสั่งของทำ shop drawing นะข้อต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ disallow join นะสถาปนิกนะครับ ก็อาจจะคุ้นเคยกับการใช้คำสั่ง wall แล้วก็คุ้นเคยกับตัว joint status ที่สามารถปรับเป็น allow disallow ได้นะครับ ส่วนคานเนี่ยผมยังยังไม่เห็นวิธีที่เราจะ preset ตัวนี้ได้นะครับ แต่มันสามารถทำทีหลังได้ disallow join คืออะไรครับ ก็เมื่อผมขยับเสานะนะครับ เมื่อผมขยับเสาคานกับเสาตัวนี้เขาจอยกันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไปด้วยกันนะครับ เมื่อมัน แต่ถ้าเราอยากขยับเสาโดยที่อยากให้คานอยู่ที่เดิมล่ะทำยังไงครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับ สามารถคลิกที่คานนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ node นะครับใช้คำสั่ง disallow join บางครั้งนะครับ นี่เกิดจากเวลามันทำทำงานจริงนะครับ เราอาจจะคลิกขวาที่ node ไม่สะดวกนะการใช้คำสั่ง select ก็คลิกขวาที่ node เพื่อทำการ disallow join ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับกับตอนที่เรา disallow ผนังนะครับ disallow join แล้วเกิดอะไรขึ้นก็เขาก็จะไม่จอยกัน ก็จะมีประโยชน์มากเวลาโมเดลพวกงาน steel โครงโครงพวก facade structure อะไรพวกนี้นะครับ ต้องได้ใช้ disallow join ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะจอยกันไปจอยกันมานะครับ ไม่เสร็จทำข้อต่อไปนะครับ มาดูเรื่อง beam join นะครับ หรือว่าการจอยระหว่าง beam กับ beam ครับจะลบเจ้านี้ออกขอปรับตัว end offset เป็น default นะครับ default จะเป็นว่าอย่างนี้ ก็ว่าอย่างนี้ แล้วเมื่อผมไปที่แถบ modify นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง beam และ column join ก็จะมี option ให้ปรับ status การ join นะครับ ก็คือจะมีลูกศรสามารถคลิกที่ลูกศรง่ายๆตอนนี้ก็จะเป็นแบบบ่าเฉียง join หรือว่าคลิกลงมาให้ตัวบนเป็น main ครับ ก็ เป็น trick นะครับในการทำจอย คานครับข้อต่อไปเลยนะครับ coping นะครับ beam coping ก็ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มาก เช่นว่าผมมีเสา นี้ มีคานอยู่ตรงนี้ด้วย จะลอง drag เจ้าตัวนี้นะครับ โอเค หรือ เจ้าตัวนี้ ครับ ผมอยากให้ ตัวเว็บนะครับพุ่งเข้ามาอีกแล้วก็ ทำการบากตัว flange ตัวปีกครับเราสามารถใช้คำสั่งที่แถบ modify มีคำสั่ง cope คลิกเลยคลิกตัว member ที่ต้องการจะ cope ก่อน member นี้แล้ว cope โดยใช้ตัวไหนอ้างอิงตัวนี้อ้างอิง cope cope member นี้ใช้ตัวนี้อ้างอิง เราจะเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันหน้าเท่า ลองดูตัวนี้ก็ได้ นะ นี่ก็เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับที่ทำให้เราสามารถ โมเดลคาน รอยต่อระหว่างคานได้นะครับเรื่อง coping ต่อเลยนะครับ beam cope in truss นะครับ truss เดี๋ยวลองวาด truss นะครับ วาด สาม ดี ครับ มาดู สาม ดี เนี่ยจะเห็นว่า member ของ truss ไม่ว่าจะเป็นตัวทะแยงหรือตัวตั้งก็จะมีความ ง่อยๆนิดนึง ไม่สวยงามนะครับเราสามารถแต่งแต่งให้สวยงามโดยใช้ความรู้เรื่องการ ครับ ได้นะ ทำยังไงนะผมจะกดแท็บเพื่อเลือก member ที่อยู่ truss ก็ unpin unpin เสร็จ ว่าผมตัด section ไป unpin เสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะลากครับ ลากตัวนี้ ชนได้ลาก แท็บเข้าไป unpin ลากมาชน ก็ลากมาชนชนเพื่อที่ผมจะได้ cope ได้ นะก็ไปที่แถบ modify แล้วก็ cope ตัวนี้ based on ตัวนี้นะครับ cope ตัวนี้ based on ตัวนี้ cope member นี้ based on member นี้ based on ตัวนี้ นะการ cope ก็ถ้าใครอยากได้ member ของ truss ที่สวยงามก็อาจจะต้องไล่นั่งไล่ทำ ปั๊บอ่ะ ปั๊บ ก็ถ้าเพื่อนๆบางคนนะครับ รู้สึกว่าทำไม cove แล้วยังมีระยะ gap อยู่นะครับยังมีระยะ gap ครับนี้ก็เป็นระยะ gap ที่ที่ให้สามารถประกอบเหล็กได้ ก็ auto เขาเนี่ยรู้สึกจะปรับ cut back ไว้อ่าตัวเขาเรียก coping distance ไว้สองเซนครับ ถ้าเราปรับ นะก็จะเป็นได้ระยะแบบแนบเลยแต่ coping เป็นศูนย์จะปรับยากเราต้องมาปรับตรงนี้ด้วยโอเคแนบเลย แต่ก็ถ้าแนบอย่างนี้ก็เชื่อมลำบากลองเรื่องอ่ะก็ให้รู้จักการ coping distance นั่นเองนะครับ ก็ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ move beam from work plane ครับ การเอา beam นะครับ เมื่อสร้าง beam มาตัวหนึ่งแล้วอยากจะจะขยับระดับครับอย่างเช่นจากระดับ จะใช้การ move นะฮะ จริง beam เขาสามารถขยับระดับได้นะครับ โดยการถ้าปรับ start offset start end offset ปรับ start offset สมมติว่าห้าร้อยสามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถปรับตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าบางในกรณีเราเปิด section แล้วเราอยาก จะเห็นว่า move ไม่ได้นะครับ เอา constraint ออกก็ move ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาติด work plane อยู่ครับ เราต้องวิธีแก้ก็เราปรับตัว start กับ end ขึ้นนิดหนึ่งเขารู้จัก work plane นะรู้จากการล็อกก็เราจะสามารถ move ได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะ move ไปอีกตัว level สองนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆโดยการแค่มาปรับเจ้าตัว reference level level สองหรือถ้าจะปรับอ้างอิงกับ work plane ได้อ่ะตัวนี้จะไม่มี reference ให้เลือกแล้ว เพราะมันไม่ใช่ level นะ ก็มากดตรงนี้นะครับ edit work plane ก็ปรับ reference ก็ได้ครับโอเคอ่ะข้อต่อไปเลยนะครับ ก็การวาด beam บนหลังคานะครับ โดยเฉพาะบนสันหลังคานะครับ สร้างหลังคาขึ้นมาก่อนง่าย ครับเช่นถ้าเราต้องการจะสร้างตะเข้นะครับ ง่ายมากนะครับ ใช้คำสั่งอ่า beam นะครับ แล้วนะครับ เราต้องปรับ work plane ให้เป็น work plane ที่เป็นระนาบ ระนาบ x y x y เป็นจากเท่าที่ลองมาถ้าเป็นระนาบพวก section ไอ้พวก grid line อะไรพวกนี้ทำไม่ได้ ระนาบแนวนอน แล้วก็เอาเป็น level สองได้ให้อ้างอิง ก็เราต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ ท รี ดี snapping ถ้าจะใช้คำสั่ง draw ธรรมดาหรือ pick line ก็ได้นะ draw วาดต่อได้เลยเราจะปรับความละเอียดเป็น ก็ง่ายๆนะครับ หลักสำคัญก็คือเปิด ทรี ดี แล้วก็ดูเรื่อง work plane แล้วก็กด นะครับข้อต่อไปเลยนะครับ เช็คข้อสุดรองสุดท้ายแล้วเช็ค beam elevation with filter นี้มีประโยชน์มากเลยเฉพาะ structural engineer หรือโมเดลงานโครงสร้างนะครับ เช่นมีคานหนึ่งตัว ตัวแต่ว่าคานตัวนี้ ต้องลดระดับลบ ห้าเซน กดลดระดับ เราสามารถตรวจสอบอ่า beam ที่ลดระดับได้เช่นโซนห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตรวจสอบได้โดยใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะครับ ไว at อ่า beam at อ่า ลบ ร้อย เราก็มาเลือกตัว category นะครับ แล้วก็ filter by อ่าไม่ใช่ section structural framing filter by อ่า elevation at top ครับ equal ลบร้อยห้าสิบ ก็จะมีสามารถเล่นสีเขาได้ ก็ผมใช้วิธีนี้อยู่ตลอด ทำ drawing ตรวจสอบระดับหลังคาโอเคนะครับมาถึงข้อสุดท้ายนะครับ specific slope ข้อนี้ที่เด็ด ป่ะ สมมติว่าเรามี slope ramp แล้วกัน ประมาณนี้ ทีนี้ ผมอยากจะสร้างคานตัวหนึ่งครับว่าเป็น อยากจะสร้างคานตัวหนึ่งนะครับให้เอียงไปตาม section ดู ท้ายต้องพอดี ramp กลาง ramp ด้วย L ครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับ หนึ่งเลยอาจจะไปวัดเอาครับ วัดเอาแล้วก็ปรับค่า N แต่ว่าผมชอบทำอย่างนี้ ครับ ไม่รู้ทำไม ทำให้เขาหลุดจาก work plane แล้วก็ใช้คำสั่ง align เข้าอย่างนี้อ่ะ สะดวกมากเลยครับ ก็ทำให้เขาหลุดจาก work plane หนึ่งก็ใช้คำสั่ง align ว่าถ้าใครไม่ถนัด ก็ไปวัดเอาก็ได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ Beam Tips ก็ว่างๆนะครับ ถ้ามีเทคนิคเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมาแชร์ครับหวังว่าจะได้ความรู้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ในการ ใช้ Revit ให้เกิดประสิทธิภาพ ครับ ครับ